การอบขนมปังในเตา convection เนี่ยนะครับที่มันหรี่พัดลมไม่ได้ มันก็สามารถอบได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าสมมุติว่าเตาไฟบนไฟล่างมันใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก 170 180 นะครับ แล้วเราเอามาใช้ อบในเตา convection เราก็อาจจะต้องลดอุณหภูมิลงสัก 20 องศา 10-20 องศา แล้วแต่ความแรงของเตา ยี่ห้อนั้นๆนะครับ อย่างเช่นพออบในเตา convection อย่างถ้าสมมติพี่เอฟอบในเตา deck oven เงี้ย ไฟบน 107 180 ไฟล่าง 180 พอ มาอยู่ในเตา convection พี่เอฟก็อาจจะเหลือสัก 160 นะครับ เตาที่หรี่พัดลมไม่ได้เงี้ยพี่เอฟก็จะเหลือ 160 หรี่พัดลมได้พี่เอฟก็อาจจะหรี่ลงมา แล้วก็เพิ่ม อุณหภูมิขึ้นไปเป็น 170 อะไรเงี้ย ก็มันขึ้นอยู่กับเตาแต่ละลูกนะครับ แต่นี้เทคนิคแต่จริงๆแล้วอะคืออบด้วยเตาอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละขนมปังนะแต่ว่าการอบด้วยเตาที่เป็น convection เนี่ยคืออุณหภูมิมันจะเข้ามารอบด้าน ความร้อนมันจะเข้ามาจากรอบด้านหมดเลยนะครับมันทำให้สีของขนมปังเนี่ยมันเป็นสีขนมปังที่สม่ำเสมอกันทั้งลูกนะมันก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งลูกเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นเตาที่มันเป็นไฟบนไฟล่างล่ะนะไฟบนไฟล่างปุ๊บเนี่ยไฟมันขึ้นมาจากลงมาจากข้างบนกับข้างล่างนะเพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยข้างล่างสีจะเข้มข้างๆเนี่ยสีจะอ่อนนะครับมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ต่างกันในเตาแต่ละประเภทนะครับ ซึ่งจะทำเตาไฟบนไฟล่างเนี่ยจะให้มันสีเสมอกันเหมือนเตา convection มันก็ทำไม่ได้ แล้วเตา convection จะทำให้สีเป็นแบบไฟบนไฟล่างอ่ะมันก็ไม่ได้สีแบบไล่ๆกันสีเข้มอ่อนแล้วก็เข้มอะไรเงี้ยเตา convection ก็ทำไม่ได้นะนอกจากว่าถ้าอยากให้ ขนมปังอบออกมาแล้วเป็น2สีจากเตา convection นะเราก็เอาไข่ทาหน้าให้ข้างหน้ามันสีเข้มขึ้น ถ้าไข่รู้สึกว่าไข่มันเข้มไป เราก็อาจจะเอาเป็นไข่ผสมนมไข่ผสมน้ำทาลงไป ให้มันมีสีขึ้นมาที่สีที่ต่างกันในชิ้นเดียวกันแค่นั้นเองนะครับ
อยากก้าวไปข้างหน้าได้ไว ไม่อยากเสียเวลาไปกับการลองผิด พี่เอฟมีคลาสออนไลน์ที่จะเป็น shortcut ให้ทุกคนได้เข้าใจ ในเวลาอันสั้นเห็นผลไวทำได้จริง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพี่เอฟเข้ามาได้เลยครับที่ @thetastecatcher แล้วพบกันนะครับ